สวัสดีสบายดีเพื่อนๆ FC ทุกคน มื้อนี้ต้องขอโทษหลายๆ เด้อ ที่มานั่งเว้า มื้อนี้บ่ได้พาเข้าป่าเข้าสวนเด้อเพื่อนๆ สิพามานั่งเว้าเรื่องปมในใจแล้วก็เรื่องเจ้าของนี่แหละจ้ะ ก็บ่ได้เว้าเรื่องชาวบ้านชาวเมืองดอกเนาะพี่น้อง เอาเรื่องประสบการณ์ของแม่น้องไอติมเด้อ แม่น้องไอติมจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง มื้อนี้ขอโทษขออภัย FC ทุกคนเนาะ จะมาเว้าให้ฟังนี่แหละว่าแม่น้องไอติม ครอบครัวของแม่น้องไอติมนี่โดน ไม่ใช่ครอบครัวหรอก ครอบครัวมันจะรวมหมดไง ก็ขอสิ่งใดมันผิดมันพลาดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้มาลบหลู่พี่น้อง บ่ได้มาใส่ร้ายป้ายสีผู้ใดเนาะ ก็คือแบบเฮาเจอมาเฮาก็อยากเล่าประสบการณ์ให้พี่น้อง FC ฟังทุกคนนะ แบบว่าก็บ่อยากให้เอาเป็นเยี่ยงอย่างนะเพื่อนๆ อันดับแรกก็ขอเถอะค่ะ ขอผู้เฒ่าโบราณเนาะ พ่อและแม่ที่ว่ามีทรัพย์สิน มีทรัพย์สิน มีหน่อยหรือมีหลาย จะเป็นคนจนคนรวยพี่น้อง เป็นคนจนหรือคนรวย ท่านมีลูกกี่คน ท่านแบ่งเถอะค่ะ ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต ก่อนที่ท่านจะตาย ท่านแบ่งให้เขาไปเถอะ อย่าให้พี่และน้องเขาอะต้องมาทะเลาะกันตอนปลาย บางคนก็เขารวยเขาเก่ง อีกคนหนึ่งอาจจะตาย อีกคนก็อาจจะเหยียบจมดิน ลืมไม่ได้เลย ต้องการเมื่อไหร่ก็โดนเหยียบ ต้องการเมื่อไหร่ก็โดนเหยียบ ก็ขอเถอะค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนที่ยังมีชีวิตอยู่เนาะ แต่ส่วนแม่ของแม่น้องไอติมเนี่ย ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว ตั้งแต่แม่น้องไอติมอยู่บ้าน ก็ได้ดูแลท่านจนลมหายใจสุดท้ายแล้วค่ะ ก็ว่าไม่ได้ว่าไม่ใช่ดูแลนะ แม่ของแม่น้องไอติมอะ แม่น้องไอติมก็ได้ดูแลท่าน ได้ดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว ได้ดูแล คือว่าบุญคุณของแม่อาจจะไม่ทำให้ลูกต้องลำบากตลอดไปเนาะ อย่างน้อยก็ยังได้ดูแลเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เป็นแม่ที่บังเกิดเกล้า ก็ลูกก็ไม่ได้ทิ้งแม่ ไม่ได้ทิ้งแม่ ไม่ได้ทำให้แม่อาลัยอาวรณ์หาลูก ลูกกูอยู่ไหน แม่ลูกอยู่ไหน มาดูใจแม่ครั้งสุดท้าย อย่างน้อยก็ยังได้ไปดูใจท่าน ยังได้ไปล้างมือล้างเท้า ล้างทุกอย่างให้แม่นะคะ จนลมสุดท้ายก็สู้ชีวิตมาเนาะ แม่น้องไอติมก็อยากจะมาพูด ก็แม่ก็เสียไปแล้ว แม่ก็ยังไม่ได้แบ่งสมบัติ แม่น้องไอติมยังไม่ได้แบ่งสมบัติ แม่ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็มีที่เล็กๆน้อยๆ มีงัวมีควายอะไรไว้นั่นแหละ พอแม่เสียไปแล้ว น้องไอติมก็ กลับลงมาอยู่เมืองไทย มาอยู่เมืองไทย ก็มาอยู่ก็ยังติดต่อกลับบ้านก็ฝากญาติญาติพี่น้องเขานั่นแหละ ก็ไม่ได้ว่าเขา เขาก็ดูแลก็เขาก็ต้องกินมั่ง ค่าน้องแม่น้องไอติมอยู่ ดูแลสิ่งของนั่นน่ะ แม่น้องก็ต้องกินใช่ไหมคะ ค่ะนะอันนี้ก็ถามนะคะ ถาม FC ทุกคนแล้วก็ถามคนที่แบบเคยอยู่กับพ่อกับแม่เนาะคะ ถ้าอยู่กับพ่อกับแม่ส่วนอยู่กับพ่อกับแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นี่ ถ้าสมมติว่าแบ่งมูลถึงจะไม่มรดกอ่ะ ถึงจะมีน้อยหรือมีมาก มีน้อยหรือมีมากนะทุกคน จะมีน้อยหรือมีมาก คนจะจนจะรวยก็ต้องเอาใช่ไหมคะ แต่แม่ไอติมนี่คือว่าขัดใจพี่และน้องอย่างนี้ แม่ไอติมนะมาอยู่เมืองไทยตอนนี้มาอยู่เมืองไทย มาได้ลูกได้ผัวอยู่ที่นี่ ก็ยังไม่ได้เป็นหลักปักฐานอะไรนะทุกคน ก็นะทำมาหากินเนาะได้ผัวก็ได้ผัว คนยากจนนั่นแหละ เขาก็ไม่ได้มีอะไร เราก็บุญวาสนาเรามันไม่มีอ่ะ เราอยากได้ผัวรวยอยากได้ผัวร่ำรวยเหมือนเขาจากเมื่อสร้างบารมีอยู่ที่บ้าน มีบ้านหลังรักปักใหญ่ให้คนเขาแบบ รักหลงว่าเรานะแบบ มาสร้างหลักฐานไว้ที่บ้าน แต่มันก็มีส่วนน้อยร้อยทั้งร้อยก็มีไม่กี่คน วาสนาคนมันแข่งยากค่ะ แต่ว่าจะให้เป็นอย่างนั้นมันก็ยาก แต่แม่น้องไอติมก็ สมบัติของแม่น่ะ มันก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง พี่ชายเขาอะแต่เขาก็เสียแล้ว ก็ขอพูดถึงพี่ชายเถอะค่ะวิญญาณของพี่ชายหรือแม่ยังอยู่เนาะ เขาก็ ขายนา เขาบอกว่าเขาขายได้7 งานอ่ะ 70,000และแม่น้องไอติมก็กลับไปขายควายได้30,000กว่า และพี่ชายเขาก็เป็นคนจับเงิน พี่ชายที่เสียนะเป็นคนจับเงินส่วนนั้น จับเงินส่วนนั้นแล้วเขาก็เอามาให้แม่น้องไอติมนี่วันนั้นน่ะ60,000เพราะเขาว่าที่ได้มาเขาก็ต้องเสียนู่นเสียนี่หลายอย่าง ต้องทำบุญกับแม่ด้วย แล้วก็ไม่ได้ว่า เราก็เอามากับพี่กับน้องนี่ แล้วก็ให้แบ่งให้พี่สาวนะ15,000ให้น้องสาวอ่ะ10,000เอาตัวนี้ เขาก็ว่าเขาได้รับนะ แต่เราไม่มีหลักฐานว่าเขาได้รับหรือยัง ถ้าเรามี YouTube หรือว่าโทรศัพท์สมัยก่อนเนี่ย เราก็จะอัดไว้ไง เราก็ไม่คิดว่ามันจะถึงจุดนี้นะทุกคน แม่ไอติมพูดนี่ก็ให้ทุกคนแบบเอาไปเยี่ยงอย่าง แล้วก็จะได้ไม่ต้องเป็นเหมือนแม่น้องไอติมเนาะทุกวันก็ รู้ไหมว่าต้องแตกแยกต้องแตกหักกันนะพี่น้องอ่ะ ทุกคนพูดตรงๆ แม่น้องไอติมก็ไม่ได้ว่ามาเข้าข้างทางนี้นะมึงมามีผัวคนไทยมาอยู่นี่ มึงคิดว่าจะไม่กลับบ้านบอกกลับค่ะ แม่น้องไอติมไม่เคยลืมถิ่นฐานบ้านเกิด ไม่เคยลืมกระดูกพ่อกระดูกแม่ ไม่เคยลืมค่ะ แต่ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็อยากอยู่ตรงไหนที่ว่าเราคิดว่าเราสบายใจเราสร้างหลักฐานได้ สร้างฐานได้ เราก็อยากอยู่ตรงนั้นถ้าเรากลับไปบ้าน เราก็ต้องทำหลายอย่าง เราก็อยากจะแบบ พี่สาวเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เงินส่วนนั้น ไอ้น้องสาวเขาได้มั่งไม่ได้มั่งพูดแบบนี้ก็หมายความว่ายังไงคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ก็อยากให้ทุกคนเนาะชาวโลกตัดสินให้แม่น้องไอติมหน่อย ความยุติธรรมมันก็มี ความจริงอยู่ในใจก็ต่างคนก็ต่างรู้ดี แม่น้องไอติมก็เลยอยากมาพูดความในใจ ก็พี่น้องในเมื่อเถียงกันเรื่องนี้อ่ะ ก็ไม่มีใครหรอกว่าจะสบายใจ ต่างคนก็ต่างไม่สบายใจแม่น้องไอติมก็ไม่สบายใจ ว่าทำไมพ่อแม่เรา ให้มาก็ตอนนี้เรามีพี่น้องกันไม่กี่คน ทำไมก็ต้องมา พูดถึงเรื่องแย่งกันเรื่องมรดกล่ะคะ มรดก ที่แม่น้องไอติมจากอีกไม่กี่วันก่อนที่แม่น้องไอติมจะมาพูดใน YouTube นะคะ ก็คือแม่น้องไอติมน่ะ ให้น้องสาวเขาน่ะอยู่บ้าน เขาน่ะอยู่บ้าน และคราวนี้ แม่น้องไอติมก็เลยว่าเห็นว่าน้องเขาอ่ะ มันมีงัวอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ก็เราก็อยากแบ่งเป็นส่วนของเรา ก็ขายให้เรามั่งได้กี่หมื่นแล้วก็ไม่ได้ว่า แล้วแต่น้องจะตัดสินใจขาย แต่ทำไมคะทุกคน ทุกอย่างเนี่ยกลับกลายเป็นว่าตอนแรกเขาก็บอกตกลงว่าจะขายให้ แต่พอจะเอาเข้าจริงๆเขาตลบหลัง ว่าให้แม่น้องไอติมน่ะ กลัวแบบว่าขายไปแล้วพอมาได้ผัวทางนี้ผัวทิ้ง คนอื่นเขาทิ้ง และแม่น้องไอติมจะกลับย้อนกลับไปหาเขาเจ็บไข้ได้ป่วยกลับขึ้นไปบ้าน เขาจะบอกว่าก็จะไม่มีงัวควายส่วนนี้ฆ่าให้คนกิน และแม่ไอติมจะไม่ได้เผาไม่ไหม้อะค่ะ ตอนนี้แม่น้องไอติมก็อยู่หลังนะคะ มีศาลพระภูมิอยู่ข้างหลังนะ แม่น้องไอติมก็แบบ มาให้ท่านรับรู้ด้วย แต่ในใจของแม่น้องไอติมก็ไม่ได้นั่นหรอก แม่น้องไอติมไม่ได้คิดว่าจะไป รื้อฟื้นจะไม่นั่นให้พี่น้องนะ แต่ทุกคนทนอยู่ทั้งบ้านก็ไม่ได้เข้าข้างแม่น้องไอติมสักคนหรอก ตอนนี้เขาก็คงนะแม่น้องไอติมแล้วล่ะค่ะ ถึงพี่ๆน้องๆทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าสักวันหนึ่ง แม่น้องไอติมก็จะกลับบ้าน แม่น้องไอติมจะกลับเมื่อทวงความเป็นธรรม จะกลับไปหา ผู้ใหญ่บ้านหรือว่า แม่น้องไอติมจะถามว่าใครเป็นคนอยู่กับแม่ วันนั้นจะหาว่าแม่น้องไอติมใจร้ายใจดำแม่น้องไอติมไม่ได้ใจร้ายใจดำนะคะแม่น้องไอติมจะมาถาม ก็ส่วนที่ว่ามันเหลือแม่น้องไอติมก็ไม่อยากจะเอากับพี่กับน้อง ก็ขอแค่นี้ พี่กับน้องก็ อย่างนี้ค่ะ ก็เลย ด่าแม่น้องไอติมว่า ไม่ได้ที่ไปขายงัว ไปขายควายที่เหลือและขายนาที่เหลือ มึงเอาไป เขาบอกอย่างเงี้ย คนเดียว ก็แม่น้องไอติมก็เลยขอโทษนะคะบางทีคำหยาบแม่น้องไอติมก็ไม่อยากพูดออกมาเนาะเพราะว่า YouTube นี้มันจะไปทั่วโลก แต่แม่น้องไอติมไม่ได้มาดราม่าให้คนมาสงสารและเห็นใจแม่น้องไอติมนะคะ แม่น้องไอติมอยากฝากไว้ว่าถ้าใครมีลูกมีหลาน คนจนหรือคนรวยนะคะ ถ้ามีทรัพย์สินสมบัติของตัวเอง ท่านยังอยู่ ท่านก็แบ่งให้ลูกเถอะค่ะ เขาจะไปทำอะไร มีหลักฐานพยาน เขาจะขายจะค้ำจะขาย และคนที่อยู่น่ะหวงสมบัติก็ต้องหวงเป็นของตัวเองนะคะหวงของตัวเองอ่ะ ไม่ต้องไปหวงของคนอื่นเขาด้วย ที่ยังไม่ได้แบ่งอ่ะ ดังนั้นคุณทำไม่ถูกค่ะ และคราวนี้ แม่น้องไอติมก็แม่ของแม่น้องไอติมก็เสียอย่างหนึ่ง เพราะตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่อะ ลูกของท่าน ไม่ได้มีใครอยู่กับท่านเลย น้องก็ไม่อยู่พี่สาวก็ไม่อยู่ คือหายไปเลยอะค่ะ หายไปเลยแบบไม่มีเยื่อใยอะค่ะ หายไปเลย และท่านจะแบ่งให้ใครคะ ท่านก็ต้องแบกฝากฝังให้กับเรา วันนั้น ไอเราก็ตัวคนเดียว ต้องสู้ชีวิตอยู่กับแม่ ก็สิ่งของส่วนนั้นแล้วก็อยากเก็บไว้ให้พี่ให้น้องพอพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อไหร่ก็ ค่อยแบ่งปันกันว่า ใครจะเอาไปทำอะไร ใครจะทำยังไง ก็แล้วแต่เขา แม่น้องไอติมก็ไม่ได้คิดอยากจะไปขายสมบัติแม่ค่ามันไม่จำเป็น อันนี้ก็คือลูก แม่น้องไอติมตั้งแต่คลอดลูกออกมาก็เป็นภูมิแพ้ เขาบอกว่าเป็นตาต้อค่ะ ก็อยากไปตรวจแล้วไปรักษาก็มันต้องใช้ตังค์ พอทำงานก็ทำงานคนเดียว แล้วลูกสาวก็ลูกชาย ก็ฟันเขาอ่ะ จะต้องไปถอนน่ะ แล้วก็อยากได้ตังค์ส่วนนี้เราก็บอกน้องไง อยากได้ตังค์เดี๋ยวมารักษาตัวเองมาดู หรือว่าตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ เขาจะไม่ให้ตังค์เราหรอเขาจะไม่ให้เราขายใช่ไหม เขาจะไว้ที่ว่าเราตายแล้วไปฆ่า ทำบุญกับเราใช่ไหมคะ ก็อันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะ อันนี้เป็นครอบครัวของแม่น้องไอติมล้วนๆถ้าว่าพาดพิงถึงใครก็ขอโทษขออภัยนะคะ ขอโทษขออภัย ก็แม่น้องอยากไอติมอยากให้คนรู้กันทั้งโลกค่ะ คนรวยเขาก็แย่งกันอีกแบบหนึ่งคนจนก็แย่งกันอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของแม่ไอติมนี้มันซับซ้อนค่ะ มันเยอะมาก ค่ะ ใครสงสัยอะไรหรือว่าแม่น้องไอติมออกมาพูดวันนี้ แต่งเรื่องหรือเปล่า เรื่องจริงไหมคะ แม่น้องไอติมใส่ลายป้ายสีไหมคะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ แม่น้องไอติมจะเล่าเป็นเรื่องๆให้ จะเริ่มต้นตั้งแต่แรกเลย จะเป็นตอนๆเลยค่ะ ทำละครก็ได้ จะทำนิยายก็ได้ค่ะ ชีวิตของแม่น้องไอติมแม่น้องไอติมพูดตรงๆ หนังสือแม่น้องไอติมก็ไม่เป็น ไม่มีความรู้ ตอนนี้ ก็แค่ว่าอยากขอความเป็นธรรม ที่มันมีปมในใจอยู่ตอนนี้ ใครได้ไม่ได้ ก็รู้อยู่ในใจ ข้าว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน พี่น้องเขาบอกว่าเขาไม่ได้ ที่ว่าแม่ไอติมไปขาย นา ไปเอาเงินนากับเงินควายกับพี่ชายขาย ไม่ใช่แม่น้องติมขายนะ บอกทุกคนตรงๆ เขาว่าไม่ได้เลย ก็เรื่องของเขา เพราะเขารู้อยู่แก่ใจ เขามาย้อนมาอีกคำหนึ่ง แม่พี่ชายก็ตายไปแล้ว ถ้าแม่น้องไอติมบอกว่า ไอเรานี่ก็ไม่ได้เลย เขาไม่ให้มา พูดได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่าเรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วค่ะ เราจะพูดแบบนั้นไม่ได้ เพราะเราไปรับมา เรามาแบ่งให้พี่กับน้อง ว่าส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ไม่ได้เดินทางกลับไป มันก็อีกส่วนหนึ่ง แล้วคนที่อยู่อีกส่วนหนึ่ง แม่น้องไอติมก็เลยอยากมาระบายในใจตอนนี้แหละระบายไม่ได้โทษเกลียดแค้นคนไหนนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่พูดผิดไปก็ขอโทษขออภัย แต่ก็อยากจะขอกราบคุณพ่อคุณแม่ที่ยังเหลืออยู่นะคะ อย่าดึงอันนั้นของลูกไว้เลยค่ะ ถ้าคนไหนที่เขาอยากเอาไปตั้งหลักปักฐาน ก็แบ่งให้เขาไปซะ ดีกว่าจะให้เขาต้องมาแตกหักกันตอนที่ว่า ตอนนี้ค่ะ เพราะแม่น้องไอติมก็อยู่มีผัวคนไทยก็ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรสหรอกนะคะ แล้วก็อยู่กับตรงนี้ก็อยู่แบบ ก็มีถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง อยู่กับเฒ่าแก่อยู่ที่นี่ เฒ่าแก่ที่นี่เขาก็มีพระคุณกับแม่น้องไอติม มีพระคุณแบบ ยิ่งใหญ่มาก ก็เปรียบเทียบก็คือว่า ไม่แพ้แม่น้องไอติม แม่ของแม่ของแม่น้องไอติมนี่ก็คือมีพระคุณก็คือแม่เป็นแม่ที่บังเกิดเกล้าได้คลอดได้ถือเราออกมา ตั้งท้องเราออกมา แต่แม่ไอติมมาอยู่ในจุดนี้ของเฒ่าแก่นี่ ท่านมีบุญคุณกับแม่น้องไอติมมากมายมหาศาลเหลือเกิน นับไว้ได้ว่าแม่น้องไอติมตายแทนได้เลยค่ะ ต่อไปก็จะขอดูแลท่าน ก็บางอย่างมีบุญคุณอะไรมึงทำไมไม่บอก ก็ยังไม่พูด เพราะว่าท่านไม่อนุญาต ท่านก็เป็นผู้ปิดทองหลังพระ ให้แม่น้องไอติม ก็สักวันอาจจะรู้ คนอาจจะรู้นะ แต่ไม่ขอพูดค่ะ ท่านมีบุญคุณกับแม่น้องไอติมมากมายเหลือเกิน อ้าว ก็ตอนนี้ก็พูดมาเยอะเลยเนาะ นี่แหละก็ขอฝากฟังไว้นี่แหละค่ะ ฝากฟังแบบให้คนชาวโลกอะทั่วประเทศไทยประเทศลาว ญี่ปุ่น อินเดียประเทศอะไรที่ว่ารู้ว่าแม่ไอติมมาพูดอะไรทุกวันนี้ก็ถ้าสิ่งไหนที่ว่าแม่น้องไอติมมาพูดว่ามาพูดไม่ถูกต้อง มาแฉเรื่องนั่นนู่นนี่ก็สิ่งไหนที่ท่านชอบ หรือท่านไม่ชอบก็ แล้วแต่คุณนะคะ แล้วแต่ท่าน พิจารณาให้แม่น้องไอติมด้วย อ่ะ ก็ตอนนี้แม่น้องไอติมก็มาถึงนี่ก็ขอกราบขอบคุณทุกคนนะ ที่อุตส่าห์ยังเสียเวลาอันน้อยนิด มาฟังแม่น้องไอติมเนาะ ขอขอบคุณตาและยาย เจ้าที่เจ้าทางเนาะ ที่ว่ามาฟังกับแม่น้องไอติม แม่น้องไอติมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ อ่ะ สู้ต่อไปพี่น้อง